ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย สัญญาณไม่ดีเลยอะ Signal ไม่ดีเลย <laughs> พบกับครูใหม่ในช่วง Signal Words Oh Wow. Hi guys สวัสดีค่ะ Welcome to Englishwithmai and today you guys are with me. I am ครูไหมลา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 วันนี้ครูไหมจะพาไปดู Signal Words. What's that? คืออะไรอ่ะ Signal Words นะคะ หรือคำลำดับความสำคัญในภาษาอังกฤษ ใช้ยังไง First, second, third, fourth, fifth แล้วอะไรอีกนะครู What else? มีอะไรอีกนะ อีกเยอะเลย etc. อื่นๆ อีกมากมาย
Bring it on ก็มาดิงะ
อย่างที่ครูใหม่ได้เกริ่นไปนะคะ signal นะคะ แปลว่าสัญญาณ words แปลว่าคำ signal words เวลาที่เอามารวมกันจะแปลว่าคำที่ให้สัญญาณว่าจะต้องพูดหรือเขียนเป็นลำดับขั้นตอน เราเรียกกลุ่มคำนี้อีกคำหนึ่งว่า chronological orders ในสำเนียงอเมริกัน และ chronological orders ในสำเนียงอังกฤษแบบบริติชของผู้ดีอังกฤษค่ะ <coughs> พูดเยอะและเจ็บคอ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Let's see the examples. Firstly แปลว่า อย่างแรก หรือเป็นอันดับแรก เราจะเจอเพื่อนๆของเขา หรือ synonyms เช่น to begin with, initially อย่างแรกเลย first and foremost ในภาษาพูด อันดับแรกและสำคัญที่สุด to start with มาเริ่มกับ ไปดูคำลำดับความสำคัญอันดับสอง Second อันดับสอง secondly ประการที่สอง หรืออย่างที่สอง Next, then, after that ก็ยังได้เลย แปลว่าถัดไป ต่อจากนั้น หลังจากนั้นค่ะ อันดับ 3 Third ไม่ใช่ three นะ third three เนี่ยจะแปลว่า 3 third จะแปลว่าลำดับที่ 3 Thirdly ประการที่ 3 ส่วนใหญ่แล้วประการที่ 3 เนี่ยจะเป็นบทสรุปเนาะ ถ้าเกิดว่าบทความนั้นเป็น paragraph หรือบทความขนาดสั้น ถ้าเกิดบทความนั้นเป็นเรียงความจะเป็น conclusion conclusion จะแปลว่าบทสรุปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างในส่วนของ paragraph ของ conclusion ดังนี้ค่ะ In conclusion, there are three ways to say yes, like absolutely, certainly, and surely. And for me, I really enjoyed saying these words. อันนี้ก็เป็น conclusion อย่างหนึ่งค่ะ ครูไหมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ
Oh, wow.
Please comment down below on the comments text box and I'll be reading all of your comments. Thank you so much guys for watching this video. See you again next time. Bye. หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ครูใหม่ด้วยเด้อ แล้วเจอกันจ้า